กรุงเทพมหานครตั้งเค้าเป็นราชธานีที่ปราสาทสะด๊อกก๊อกธมหลักแหล่ง ลัทธิเทวราช ภาพ ปราสาทสะด๊อกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว กรุงเทพมหานครตั้งเค้าเป็นราชธานีที่ปราสาทสะด๊อกก๊อกธมหลักแหล่ง ลัทธิเทวราช กรุงเทพมหานครเริ่มตั้งเค้าเป็นราชธานี เจ้าพระยาจักรี รัชกาลที่ 1 รู้ข่าวจลาจลกรุงธนบุรียกไพร่พลจากเสียมเรียบ พระเจ้าตากให้ไปตีเขมร พักรอฟังข่าวที่ด่านพระจารึกคือปราสาทสะด๊อกก๊อกธม หรือสะด๊อกก๊อกธม หลวงสรวิชิต หน ข้าหลวงเดิมคนสนิท ลักลอบเอาข้อราชการกรุงธนบุรีไปบอกเจ้าพระยาจักรี ที่ด่านพระจารึก หลังปราบดาภิเษกได้เป็นพระยาพิพัฒน์โกษา เจ้าพระยาพระคลัง มีในพระราชพงศาวดารฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ ฉบับตัวเขียน กรุงเทพมหานครตั้งเค้าเป็นราชธานีที่ปราสาทสะด๊อกก๊อกธมหลักแหล่งลัทธิเทวราช เจ้าพระยาจักรีตัดสินใจยกพลเข้ากรุงธนบุรีปราบจลาจล ปราบดาภิเษก สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์วันที่ 6 เมษายน 2325 เท่ากับกรุงเทพมหานครเริ่มตั้งเค้าเป็นราชธานีแห่งใหม่ที่ด่านพระจารึก คือปราสาทสะด๊อกก๊อกธม ภาพ ปราสาทสะด๊อกก๊อกธม ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว หลักแหล่งลัทธิเทวราช จารึกสะด๊อกก๊อกธม พรรณนาความเป็นมาของลัทธิเทวราช และตระกูลพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าพิธี ลัทธิเทวราชเกี่ยวข้องพื้นที่และปราสาทสะด๊อกก๊อกธม โดยไม่พบในที่อื่น เสมือนเป็นหลักแหล่งสำคัญของตระกูลพราหมณ์เจ้าพิธีลัทธิเทวราช เป็นตระกูลพราหมณ์ปุโรหิตผู้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกกษัตริย์กัมพูชาตามลัทธิเทวราช ลัทธิเทวราช ลัทธิเทวราชหมายถึงระบบความเชื่อว่าพระราชามนุษย์ เมื่อสวรรคตผีพระขวัญจะขึ้นไปสถิตรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเทวะบนสวรรค์ เรียกเทวราช มีพลังอำนาจปกป้องคุ้มครองให้คุณและโทษผู้มีชีวิตในราชอาณาจักร โดยเทวราชสามารถสื่อสารกับคนทั้งปวงผ่านพราหมณ์พิธี หรือหมอพราหมณ์ ในพิธีทรงเจ้าเข้าผี เหล่านี้มีขึ้นจากการประสมประสานความเชื่อท้องถิ่นในศาสนาผี เข้ากับความเชื่อสากลเรื่องราชาเหนือราชาทั้งหลาย ที่เรียกจักรพรรดิราชหรือจักวาทิน โดยรับเข้ามาใหม่จากอินเดียพร้อมศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดู การประสมประสานกันระหว่างความเชื่อเก่ากับความเชื่อใหม่ น่าจะก่อวอดมีแล้วตั้งแต่ศาสนาจากอินเดียแผ่ถึงอุษาคเนย์ เพื่อยกสถานะคนชั้นนำพื้นเมืองท้องถิ่นจากหมอมดหมอขวัญขึ้นเป็นเจ้า ได้แก่เทพเจ้า หรือพระพุทธเจ้า สืบเนื่องจนสมมุติชื่อเรียกสมัยหลังว่าลัทธิเทวราช เป็นความเชื่อมีในราชสำนักภูมิภาคอุษาคเนย์ โดยเฉพาะราชสำนักอาณาจักรกัมพูชา เมื่อเรือน พ.ศ. 1500 นักวิชาการตรวจทานแล้วลัทธิเทวราชไม่พบในอินเดีย ราชสำนักรัฐละโว้ ลพบุรี พูดภาษาเขมรเป็นขอม รับลัทธิเทวราชจากอาณาจักรกัมพูชา แล้วส่งต่อราชสำนักรัฐอยุธยา ที่สืบทอดจากรัฐละโว้ ภาพ ปราสาทสะด๊อกก๊อกธม ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เทวราชเป็นลัทธิความเชื่อถูกสร้างใหม่ โดยรับความเชื่อเรื่องเทวะเข้าประสมกลมกลืนกับความเชื่อเรื่องผีขวัญ แล้วได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ขนานนามว่าเทวราช มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นแบบใหม่ที่คลุกเคล้ากันระหว่างเทวดากับผี ซึ่งมีตัวอย่างสำคัญมากที่ปราสาทนครวัด เทวราชปราสาทนครวัด พระเจ้าสูรยวรมัน สุริยวรมันที่ 2 ผู้ทรงสร้างปราสาทนครวัด ครั้นสวรรคตแล้วผีพระขวัญถูกเชิญสู่โลกหลังความตาย รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิษณุเท่ากับทรงเป็นเทวราชได้พระนามใหม่ว่า พระบรมวิษณุโลก หมายถึงผู้เสด็จไปประทับบนโลกอันสูงส่งของพระวิษณุ เทวราชโดยทั่วไปหมายถึงพระศิวะ ตามคติไศวนิกาย แต่ปราสาทนครวัดสร้างโดยพระเจ้าสูรยวรมันที่ 2 นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูไวษณพนิกายบูชาพระวิษณุจึงปรับเปลี่ยนเทวราชหมายถึงพระวิษณุ ไปตามความเชื่อของกษัตริย์ผู้มีอำนาจ